พูดละหนังข้อหนัง ตะโหนกสวยงามครับที่ว่าซื้อมาสองล้านนี่แม่นบ่ครับนี่ โอ้นี่ตัวใหญ่ครับ พูดละหนังครับเบื้องหนังครับ นี่ครับเบื้องงวดตรงเบื้องเป็นคลิปจังซี่ล่ะครับฟาร์มพาพี่น้องย่างเบื้องบริการ อากาศเฮ้ย ยังวะ
บรรยากาศ
บรรยากาศ สวัสดีครับ
นี่ครับสวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้องครับ พอกันอีกแล้วครับ อี พี นี่ครับ อี พี นี่สิพากันไปฟาร์มเก่าเหรอครับ
เอา ครับ
โชคเนรมิตฟาร์มนะครับยังมีพอพันธุ์ให้พี่น้องเกษตรกรติดตามอีกหลายตัวครับ
ครับผม
ให้ไปเบิ้งทีละตัวทีละตัวเบิ้งความใหญ่ แข้งขาเขาเป็นยังไง อี พี นี่สิพาพี่น้องไปเบิ้งพ่อพันธุ์ตัวไหน ตามผมมาเลยครับเฮ้ย
แป้งเลย
ไปนี่แล้วลัดธงไม่ดีเนาะพี่น้อง
โอ้
นี่ย่างขามธงนี่ก็ฮอดแล้วครับ
ไปกับไปตัว
ไปไปไปครับ ศูนย์ผลิตน้ำเชื้อ วี อาร์ มาตรฐาน กรมปศุสัตว์นี่ฮะ ผู้ดูแล
ดูแลงัวครับ อันนี้สว่างนี่ครับพอพันโก้ โก้เนาะ
วีโก้
พ่อหูจักว่าอายุกี่ปีครับ ไงนะครับเนาะ ประมาณยี่สิบเดือน อ๋อยี่สิบเดือนนะครับ
นี่ครับ เจ้าวีโก้สองล้าน ตระกูล วาย แซด ครับ วาย แซด สองสี่สาม อันนี้เป็น ซื้อมาใหม่เห็นว่าพี่
แม่นครับ
ที่ว่าซื้อมาสองล้านนี่เห็นว่าครับนี่ โอ้นี่ตัวใหญ่ครับ นี่ท่านได้ถึงสองปีคือกันบ่ครับ
ยังครับ
นี่งวดท่านได้ถึงสองปีครับเบิ้ง โอ้แข้งขาครับ หนังหุ่นละครับ หนังนี่เป็นร่อนเป็นร่อนเลยครับนี่ตัวจริงเป็นทั้งสี่แล้วครับ เบิ้งกันคักๆเลยครับ นี่ตัวจริงครับยืนมาดเลยครับ หุ่นละหนังข้อหนัง ตะโหนกสวยงามครับนี่ว่ามีลมครับ หลังตรง ครบสูตรครับงวดตัวนี้ครับสมกับราคาครับ ตัวนี้น้ำเชื่อ พ่อสีบอกเลยว่าครับพี่ขายกันอยู่เท่าไรครับตอนนี้ ชุดละเท่าไรก็ครับ
บ่รู้จักเด้อครับ
อ๋อ ต้องถามพ่อเราอีกทีนึงเนาะ นี่ วีโก้สองล้าน นี่ครับเบิ้งแข้งขาเบิ้งลำตัวครับ งัวงามพอพันลักครับนี่ น้ำเชื่อกำลังเดินดีเลยครับนี่ ขายดีครับตัวนี้ เบิ้งบันท้ายครับ สีนี่เข้มแล้วเนาะ ลูกออกมายังครับนี่
ยังครับ
ยังเนาะ นี่งัว นุ่ม แต่ว่าโค้งสร้างบ่ธรรมดาครับ เดี๋ยวหนึ่งเบิ้งเราไปยังไงเสียหนึ่ง
สวยครับ
นี่พี่น้องเบิ้งสีสันดีครับว่ามีการ ตัดต่ออย่างเลยครับ สีจริงๆนี่ครับ นี่อดีตถือแสงซื้อนะครับ แสงแดดก็ดิจ้าจักหน่อย หนัง เดี๋ยว รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผม ลงให้ ในคลิปครับ ก็ติดตามกันเบิ่งครับ นี่พอพันหลักอีกตัวหนึ่งนะครับ เชือกกำลังขายดีมากครับ แกรนแชมป์ โอเคครับเดี๋ยวคลิปต่อไป สินำพอพันธุ์ของโชคเนรมิตฟาร์มมาให้ดูอีกครับ นี่ครับที่เป็นตัวใดก็ฝากติดตามคลิปต่อไปครับ ลำคลิปนี้ วีโก้ สองล้าน วาย แซด สองสี่สาม คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องจูงเดินไปครับ เขาคอกเลยครับ นี่ครับเบื้องการยางครับ หนังครับเบื้องหนังครับ นี่ครับเบื้องงวดตรงเบื้องเป็นคลิปจังซี่แหละครับ ยังได้เห็นตัวจริง นี่บั้นท้ายครับ อู้ใหญ่ครับตัวนี้ สัวเต็มไว้นี่ ก็ธรรมดาครับ นี่ครับ ไปแล้วเข้าคอกไปแล้ว เป็นยังไงครับ
โอ้สุดยอดครับงัวเพิ่นงามนี่ตัวงามๆครับพี่น้อง
ฟาร์มมาตรฐานเนาะ
มาตรฐาน
นี่ครับผมให้เบิ้งบรรยากาศฟาร์มพาพี่น้องย่างเบิ้งบรรยากาศ อากาศเฮ้ย ยังวะ
บรรยากาศ
บรรยากาศ นี่ ยังหันลมครับ นี่มันมีสา โอ้วิวดีครับพี่น้อง ธรรมดา แต่ช่วงที่พวกผมมานี่เป็น ช่วงที่อ่า
หาแรก
งัวเพิ่นพักผ่อนครับเลยบ่มีงัวอยู่ในคอกนะครับ เพิ่นเดี๋ยว พักผ่อนอยู่ในคอกข้างใน เดี๋ยว คลิปต่อๆไปก็สิมีซีไว้มาให้เบิ่งแล้วครับ เดี๋ยวก็รอ พ่อเจ้าของฟาร์มเพิ่นมานะครับ จึงคอยเอามาให้เบิ่ง
มาพูดมาคุยกัน
คลิปต่อไปสิเป็นพ่อพันธุ์ตัวใดก็ฝากพี่น้องติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง
ครับ
ติ๊งติ๊ง
ขอบคุณครับ